สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ Hello Cello วันนี้เราจะมา cast เกม All Star Tower Defense นี่
เว้น
อันนี้เราจะมาถ่ายคลิปใน
ต้องดูดแล้วเอาออกมา
นี่ทำอูริว นี่ เก็บวัตถุดิบมาครบแล้ว อัปเกรด ได้อูริวมาแล้ว เลื่อนมา เอาตัวนี้ออก ไม่ใช่ ตัวนี้ออก อูริวเราอยู่นี่ ใส่อูริวเข้าไป นี่ อย่าลืมให้อาหาร หนึ่งตัว สองตัว เอาเลเวลยี่สิบเอ็ดไปก่อนละกัน ให้ เอ็กซ์ พี ไปเลย ยำยำ นี่ ทีนี้เราก็ได้อูริวมาแล้ว ไปลงเนื้อเรื่องกัน นี่ไงเนื้อเรื่อง เข้าไปเลย ตรงนี้ เลือกดัน เจ้านาย เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว มาทดลองใช้อูริวกัน รอเข้าเกม เน็ตไม่ดีเลย รอไปยาวๆ รอไปยาวๆ นี่ไง รีโหลดเสร็จแล้ว อู้ด่านใหม่ ด่าน ด่านเทพเจ้าเสาหิน เราต้องวางตรงไหน ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เรายังไม่ได้เลือกด่านเลย มาได้ไงเนี่ย วางตัวตรงนี้ เฮ้ย วางผิดตัว ไม่เป็นไร ใช้ตัวนี้ต้นไปก่อน รอ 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 รอจนกว่าเราจะได้ตังค์ห้าร้อยแล้วเราก็วางไมกี้ นี่เลยตัวที่อยู่บนไหล่ผมนี่แหละไมกี้ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันเร็วๆก่อนนะ นี่ เก็บตังค์ยาวๆ ได้ตังค์แล้ว วางไมกี้เลย วางตรงนี้แล้วกัน ให้มันต้นเกมไป อู้ วางมือเร็วกัน จะวางไว้ตรงนี้ ตาดา เอาไปเลย อู้ damage เยอะมากเลย วงกว้างด้วย รอไปยาวๆ เออ ลืมเลย ลืมวางตัวทำเงิน เออ ยังไม่มีตังค์ นี่ไงมีตังค์แล้ว เบกกี้ เนี่ย ตอนนี้อัพไมกี้ไปก่อน เราได้เงินหนึ่งพันแล้วก็มาอัพตัวนี้เลย โอเค อัพแล้ว มาอัพตัวทำเงินด้วย เรียบร้อย อุ้ย มีตัวแอร์มาแล้ว โชคดีที่เราวางอูริวแล้ว อัพอูริวก่อน ทำไมอัพไม่ได้เนี่ย อ๋อนี่ไง อัพได้แล้ว อืม damage โคตรเยอะเลย แปดพันแน่ มาไมกี้ต่อ นี่ไง วงกว้างอยู่นั้นเนี่ย เฮ้ย ลืมไปเลย ตัวน้ำเงินไง รอยาวๆ นี่ อูริว วงกว้างมากเลย นั่นมันตัวแอร์ ตัวแอร์เข้ามาแล้ว ว้าว อูริวตีเร็วมาก ไปเลย อู้ damage หนึ่ง damage หมื่นหนึ่งแล้ว มาไมกี้ต่อ เย้ไมกี้ตันแล้ว มาตัวนี้ต่อ ถ้าตัวนี้ตันแล้ววงมันโคตรไกลเลย รอ โอเค ได้ตังค์ รอไปยาวๆ อืม ใกล้แล้ว นี่ไง อัพไปเลย อีกขั้นหนึ่งจะตันแล้ว เย้ว้ายตก ไม่เป็นไร ขึ้นมาใหม่ได้ ไปกี้สู้ๆ
แม่ วันเสาร์เรากลับถึงบ้านกี่โมง
ตาดานี่วงไกลไม่ใช่ไม่ล่ะ วงไกลมากเลย
กลับบ้านต้องไปสอบอะ
ไปอัพอูริวต่อ โอเค อู้อูริว วงไกลมากเลย
มองแม่สิ
โอ้อูริวขั้นสุดแล้ว damage สามหมื่น เย้ ตามทุกตัวแล้ว โอ้วงไกลมากเลย ดู โอ้ my god ยาวมาก ร้องได้สบายๆเลย อุ้ยหน้าจอมืด ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เสร็จแล้ว เย้ อู้ได้มาตั้งยี่สิบห้ามันนี่ อูริวใช้ดีมากเลยทุกคน ใช้ดีมากใช้ดีมาก ไป รอแมปรีโหลดแป๊บ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก
มึงเปลี่ยนที่ไหนมาว่าถาดเนี่ย
เราไปยาวๆเลย
ไม่เป็นไร ที่นี่ไม่มีขาย เพราะเห็นมันมีน้ำมันพืชขายใช่ไหม เปิดมาโป๊ะใส่
อืมเราไปยาวๆยาวๆ นี่ไงมาแล้ว นานมากเลยนะเนี่ยกว่าจะมาได้ เรามาทำสิ่งนี้กัน รอแป๊บนึงนะ เน็ตไม่ค่อยดีดูสิเน็ตไม่ดีเลย
ถ้าหมุนก็โดน แต่นั่นมันตกแน่
รอแป๊บนึงนะทุกคน
แช่น้ำเลย
อืม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม กดเข้ามา
เอออันนี้ไม่ดีเลย ไม่มีตัว
ใช่ เมื่อกี้เห็นไมกี้อยู่บนไหล่ผมใช่ไหม เราจะเอาเขาออก ทุกคนคงจะรู้ใช่ไหม ใช่ ผมจะทำสิ่งนี้ไง ใส่ไปเลย ไมกี้ นี่ไง เอาอูริวมาวางไว้บนไหล่ มันเท่มากเลยทุกคน ภารกิจในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ กับการทำอูริวสามดาว เป็นอูริวห้าดาว แวะดูสตาร์พาร์ทแป๊บหนึ่ง นี่สตาร์บัค สี่สิบสามแล้ว กดรับไปเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม รับหมดแล้ว อู้เท่มากเลย สวยมากเลยทุกคน สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มังกรสวัสดีด้วยสิ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ